สวัสดีครับค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องบินขับไล่ที่มีความสามารถสูงและมีความยืดหยุ่นมากที่สุดในโลก JAS 39 Gripen เครื่องบินขับไล่ที่ผลิตโดยบริษัท Saab ของสวีเดนนี้ได้รับการยอมรับในวงการทหารทั่วโลก ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม ในวันนี้เราจะมาดูกันว่า Gripen มีอะไรที่ทำให้มันโดดเด่นและเป็นที่นิยมในหลายประเทศ รวมถึงไทยที่ใช้งานเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้เป็นหลัก ประวัติการพัฒนา JAS 39 Gripen เครื่องบิน JAS 39 Gripen ถูกพัฒนาโดยบริษัท Saab ของสวีเดนในช่วงปลายยุค 1980s และเริ่มเข้าสู่การใช้งานในปี 1997 โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือการสร้างเครื่องบินขับไล่ที่มีความสามารถหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการทำภารกิจแย่งชิงอากาศ Air Superiority โจมตีภาคพื้นดิน Ground Attack หรือสอดแนม Reconnaissance ซึ่งต้องการเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและต้นทุนในการบำรุงรักษาต่ำ เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการออกแบบให้มีขนาดเบาและคล่องตัว ซึ่งช่วยให้มันมีความสามารถในการบังคับควบคุมได้ดีแม้ในสภาพอากาศที่ยากลำบาก คุณสมบัติหลักของ JAS 39 Gripen เครื่องบิน Gripen มีคุณสมบัติที่ทำให้มันโดดเด่นในด้านการบินและการปฏิบัติภารกิจหลายประเภท ดังนี้ เครื่องยนต์ Volvo RM12 Turbofan ให้แรงขับสูงสุดประมาณ 80 กิโลนิวตัน ซึ่งช่วยให้ Gripen ทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมท2หรือประมาณ 2,370 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 1,470 ไมล์ต่อชั่วโมง ระยะบิน เครื่องบินสามารถบินได้ไกลถึง 3,200 กิโลเมตร 1,990 ไมล์ ซึ่งทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจในระยะทางไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ น้ำหนัก Gripen มีน้ำหนักประมาณ 7,000 กิโลกรัม 15,400 ปอนด์ ทำให้มันเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความคล่องตัวสูง ขนาดปีก การออกแบบปีกแบบ delta wing ทำให้เครื่องบินมีเสถียรภาพสูงและแรงต้านอากาศต่ำ ช่วยให้สามารถบินได้เร็วและมีความคล่องตัวในการเปลี่ยนทิศทาง อาวุธ Gripen สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย เช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เช่น IRIS-T AIM-120 AMRAAM และ Sidewinder รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นและปืนกล 27 มิลลิเมตร เมาเซอร์ทำให้มันสามารถทำภารกิจได้หลายประเภท ระบบอิเล็กทรอนิกส์ Gripen มีเทคโนโลยี Fly-by-Wire เรดาร์หลายโหมด และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้เครื่องบินสามารถตรวจจับและรับมือกับภัยคุกคามต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำไม Gripen ถึงได้รับความนิยม เครื่องบิน Gripen ได้รับความนิยมจากหลายประเทศทั่วโลก เนื่องจากคุณสมบัติที่โดดเด่นในหลายๆ ด้าน ค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่า Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีราคาค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นๆ ซึ่งทำให้หลายประเทศสามารถนำมาใช้งานได้ โดยไม่ต้องมีงบประมาณสูงมาก ความยืดหยุ่นในการใช้งาน เครื่องบิน Gripen สามารถปฏิบัติภารกิจหลากหลายทั้ง การป้องกันอากาศ โจมตีภาคพื้นดิน และสอดแนมด้วยความสามารถในการปฏิบัติการในทุกสภาพอากาศ และสามารถใช้จากสนามบินที่มีขนาดเล็กหรือไม่สมบูรณ์ได้ การบำรุงรักษาง่าย เครื่องบิน Gripen ได้รับการออกแบบให้บำรุงรักษาง่ายและใช้เวลาในการซ่อมแซมสั้น ซึ่งช่วยให้เครื่องบินสามารถบินได้มากขึ้นและลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา การใช้งาน Gripen ในประเทศต่างๆ เครื่องบิน JAS 39 Gripen ได้รับการใช้งานจากหลายประเทศทั่วโลก เช่น สวีเดน ไทย บราซิล แอฟริกาใต้ และสาธารณรัฐเช็ก ในประเทศไทย กองทัพอากาศไทยใช้เครื่องบิน Gripen C D รุ่นที่ซื้อเข้ามาจำนวน 12 ลำ โดยประเทศไทยมองว่า Gripen เป็นเครื่องบินที่มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ของประเทศ และมีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจ บราซิลก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ใช้งานเครื่องบิน Gripen และได้มีการสั่งซื้อ Gripen E รุ่นที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยจะเริ่มใช้งานในอนาคต อนาคตของ JAS 39 Gripen เครื่องบิน Gripen ยังคงได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และในรุ่น Gripen E จะมีการเพิ่มคุณสมบัติใหม่ๆ เช่นความสามารถในการหลบหลีกเรดาร์ stealth ที่ดีขึ้น ระบบเรดาร์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และอาวุธที่สามารถบรรทุกได้มากขึ้น ซึ่งจะทำให้มันเป็นเครื่องบินขับไล่ที่สามารถแข่งขันกับเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ได้อย่างเต็มที่ การสรุป เครื่องบิน JAS 39 Gripen คือเครื่องบินขับไล่ที่มีความสามารถหลากหลายและมีประสิทธิภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ระยะบิน ความยืดหยุ่น และค่าบำรุงรักษาที่ต่ำด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นเช่นนี้ทำให้ Gripen กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับความนิยมจากหลายประเทศและยังคงพัฒนาต่อไปในอนาคต ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ และสมัครสมาชิกเพื่อรับชมเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่และการทหารในอนาคต